ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม The Reporter สายเรายังอยู่กันที่อำเภอหาดใหญ่นะคะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงฟื้นฟูนะคะอย่างที่ทราบว่าในหาดใหญ่เสียหายหนักมากนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนประชาชนร้านค้าสถานที่ราชการโรงเรียนวัดนะคะมัสยิดนะคะเสียหายหมดนะคะแล้วก็หนึ่งในโรงเรียนที่เสียหายหนักมากก็คือโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยวันนี้เรามาดูเรื่องของการทำความสะอาดล้างฟื้นฟูนะคะซึ่งหลายหน่วยงานก็มาส่งกำลังมาช่วยกันนะคะวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะมีทั้งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมทรัพยากรชายฝั่งทางทะเลแล้วก็กรมป่าไม้ค่ะมานำกำลังส่วนหนึ่งนะคะกระจายมาช่วยทำความสะอาดที่โรงเรียนวิทยาลัยหลังจากที่สามสิบวันที่ผ่านมานะก็ไปช่วยมาหลายโรงเรียนแล้วแล้วก็รวมถึงโรงเรียนหาดใหญ่วัดและมัสยิดค่ะเดี๋ยวก็เช้าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่นี่ซึ่งมีท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะท่าน นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เป็นการจัดเจ้าหน้าที่มานะคะช่วยสนับสนุนการฟื้นฟูที่นี่ค่ะแล้วก็นี่ค่ะท่านที่ปรึกษา ก็ได้มาช่วย สนับสนุนกำลังส่วนนี้นะคะ
เป็นหน่วยงานหมด
ท่าน
การเราเนี่ยก็จะจะล้ม ล้มเหลวเลยจะอะไรไม่ได้มีแต่ห้องเรียนมีอยู่ข้างบน
นี่รองผอ
ครับชั้นล่างมีห้องเรียนไม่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 เหลือให้
ผมพยายามทำเก็บ
ครับ
ในส่วนที่
ครับครับ ขอบคุณมากเลยครับท่านครับ
ครับ
ค่ะ ท่านท่านรอง
การเชิญให้มารับนะคะ
แล้วทำ
ก็ยังประชุมอยู่ใช่เหรอครับ
จุงเสร็จหรือยังอ่ะ
ท่านสามารถที่จะอยู่ตรงนั้นแต่ว่าสามารถที่จะได้แต่ต้องอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะก็เลย
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะท่านที่ปรึกษานะคะท่านพลตรีนันทธาสุภาพมงคลและท่านรองผอสภาพต่างๆจริงๆก็ล้างไปได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เอาให้ได้ร้อยเลย
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ท่านรัฐมนตรีบอกมาเลยครับ
ค่ะ
ท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีผมเนี่ย
ค่ะ
ท่านบอกว่า เออพี่กบวันนี้เอากำลังมาที่นี่ นะ
ค่ะ
เอาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำให้ได้เยอะที่สุดครับผมพยายามเก็บให้ได้หมดถึงเย็นนะครับ
ครับ
แต่พอพูดแล้วก็ต้องขออนุญาตกลับนะฮะ
ถ้า
อืม
ไม่เสร็จพรุ่งนี้เราจะมาต่อให้ โอ้ต้องต่อให้
ครับ
โอ้ขอบคุณมากมากค่ะ
ยิ่งดีเลย
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องข้าวปลาอาหารเรานี่ของเรามีรถประกอบอาหารเรามีอาหารส่ง
อ๋อครับครับ
เราครบถ้วนครับเด็กเราไม่มีใครขาด เรื่องของอาหารการกินน้ำดื่มเนี่ยที่พักต่างๆมันเป็นครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณมากเลยครับ
ไม่ต้องห่วงครับต้องกังวลพวกนี้ เดี๋ยวเที่ยงก็อาหารมาแล้ว
ค่ะค่ะ
อ๋อครับผมครับครับขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณครับท่านผู้บัญชาการครับเอาไป
นะคะ ค่ะ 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 แล้วนี่สภาพความเสียหาย สวัสดีค่ะ นี่ทีมงานเอ่อสี่ห้าวันที่ผ่านมานี่เราก็กระจายไปหลายจุดเลยใช่ไหมคะ
โอ้เยอะแล้วครับเยอะมากเลยครับ
ค่ะ ก็ไปทุกโรงเรียนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ ประมาณสามจุดสามจุดสี่จุดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มัสยิดโรงเรียนวัดพรุ่งนี้ก็มีโปรแกรมว่าจะไปทำที่วัดวัดอะไรนะอารามหลวงที่เนี่ย
ค่ะ มีวัดโคกสมานคุณเหรอคะ
พวกสมานคุณครับ
ครับวัดใหญ่ๆอ่ะผมให้ลูกน้องไปสำรวจดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อ
ค่ะ
ก็ก็ก็เหนื่อยครับ ถ้าถ้าวัดทำเองเนี่ยก็รู้สึกสงสัยจะเป็นเดือน
อืม อืม ค่ะ
ครับ
มีทางที่เจ้าหน้าที่ก็มาจากหลายกรมเลยใช่ไหมคะ
หมดทุกกรมครับ
หมดทุกกรมเลย
ครับ กระทรวงทรัพยากรเป็นหนึ่งเดียวครับ
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีให้ความให้ให้คำพูดว่าอย่างนี้มาเป็นอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ ก็รวมกันไปเป็นหนึ่งเป็นทสไปเลย
ตอน อสเป็นหนึ่งเดียว
มาจากทุกจังหวัดเลยไหมคะ หรือภาคใต้ก่อนเกือบทุกจังหวัด
เกือบทุกจังหวัดครับเอาเอาภาคใต้ก่อนครับแต่ว่าฉะเทราก็มานะครับ
ภาคใต้นะคะ อ่า
มาแล้วก็เรามีรถรถประกอบอาหารเนี่ยหกคัน
ค่ะ
ครับรถน้ำเนี่ยสิบเอ็ดคัน
อืม แล้วเจ้าหน้าที่พันนายใช่ไหมคะ
อย่างน้อยก็ช่วยได้ พันครับพันห้าสิบแปด
พันห้าสิบแปดนาย
ใช่ครับ อันนี้รวมเฉพาะพวกปฏิบัตินะครับ ไม่รวมพวกอย่างผมนะ
อืมอืม
แล้วก็ที่นี่ก็มีทั้งท่าน เอ่อรองอธิบดีมาทุกกรมเลย
ค่ะ
ครับ
มาช่วย
สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันผมแต่ผมได้อยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกครับ
อืมอืม ค่ะ ตั้งแต่ที่ยังมีน้ำท่วมอยู่
ใช่น้ำท่วมอยู่เลยครับท่านรัฐมนตรีให้ผมมา
ค่ะ ค่ะ อืม
ยี่ห้ายี่หกก็เข้าไปช่วย
มาช่วยช่วยมันอ่าฮะ
ช่วยหลายจุดอยู่ครับ
ค่ะ เนี่ยพี่โรงเรียนเอง <chuckles> ตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกค่ะ <chuckles> หกปี เดี๋ยวทางนี้ค่ะ ท่านท่านท่าน
เดี๋ยวเชิญข้างบนแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ จะได้
ในการติดคุยเรื่องเรื่องงบประมาณกับสส
ก็คือชั้นสองโชคดีที่
เนี่ยค่ะน้ำถึงนี่เลย
อ่า น้ำถึงไหนคะ
นี่เลยค่ะน้ำ
โอ้
อันนี้ได้ล้างไปแล้วครับ
เกือบถึงชั้นสอง
เลย
อ๋อ
เลยน้องแดง
โอ้โห
น้ำถึงนี่เลยค่ะ
นี่คราบนี้
ชั้นสอง
หมดเลย
ชั้นสอง
ถึงนี่เลยค่ะ
แต่ชั้นสองโรงเรียนมันสูงอะเนาะมันก็เลยแบบ ยังเหลือห้องเรียนแต่ว่าอ่าอย่างอื่นอย่างอื่นอุปกรณ์ห้องสำนักงาน
ปลอดภัย
อุปกรณ์การเรียนการสอนหมดเลยค่ะ
เตรียมของชุมราชาวีเตรียมป้ายเลย
อ๋อถึงป้ายหอประชุม
ป้ายเลยครับถึงป้ายเลย
หอประชุมนี้เก่าแก่
ครับ
นี่มาเป็นเดียว
สามสิบกว่าปี
ครับท่าน
อันนี้ท่านผู้อำนวยการเอาเสือมานอนโรงเรียนนะคะอย่าสงสัยว่าเสืออะไร
<chuckles> มานอน
ต้องต้องมาบัญชาการครับต้องมาบัญชาการ
ท่านท่านเป็นผู้ปลอดภัยเลย
ใช่ค่ะท่าน
เชิญเลยครับ
ไม่มีไฟนะคะเพราะคนคุยเรื่องงบประมาณด่วน
เชิญเลยครับเชิญครับ
ค่ะ
ฟังอย่างนี้
นี่ต้องถอด
อย่างนี้เลยเหรอ
ไฟยัง
ไม่มี
ยังไม่มีไฟ
อ่าตอนตอนนี้อ่าทางราชมงคลศรีวิชัยเทคโนนะครับตอนนี้ส่งวิศวกรอะไรเข้ามาแล้วตอนนี้อยู่ข้างล่าง
จะช่วยดูระบบไฟ
ช่วยดูระบบไฟวิศวะอะไรทุกอย่างเลยครับ
ระบบน้ำนะครับ
ทุกทุกอย่างเลยครับตอนนี้กำลังเดินอยู่ครับข้างล่าง
อืม
ระบบน้ำที่ผมมีครับน้ำนี่เขาก็ดูให้นะ
อ๋อได้ครับ
อ๋อ
เนี่ยปั๊มปั๊มน้ำของที่การประปาเราก็ไปช่วยดูนะ
เดี๋ยวได้ได้ไป
ค่ะ
ครับ
การประปาภูมิภาคแล้วก็การประปาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
ของ ตอนนี้ที่ที่ที่ประปาหาดใหญ่ไอ้ที่ประปาโรงพยาบาลเนี่ยใช้ได้สามเครื่อง
อ๋อได้ครับเดี๋ยวได้ได้ไปสมทบกัน
อืม
เพราะตอนนี้แปดอาคาร
อีกหนึ่งเครื่องเนี่ยเราต้อง
ครับครับ
บางบางอย่างใช้เทคนิคอ่ะ
มีกำลังคนเข้ามาประมาณแปดคนเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อในกรมทรัพย์ช่วยดูเรื่องน้ำให้ได้
ได้ได้ได้เดี๋ยวได้ได้ไปช่วยกัน
ครับเดี๋ยวซับน้ำช่วยดูช่วยดูให้ครับเรื่อง
ครับ
ไปดูเรื่องเรื่องน้ำเป็นแต่ครั้งนี้ครับได้ครับ
สำคัญเลยครับเรื่องน้ำตอนนี้
เพราะที่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เราก็ดูให้ตอนนี้มันเหลืออีกปั๊มอีกตัวหนึ่งตอนนี้น้ำใช้ได้แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับใช่
เพราะมันต้องมีเทคนิคอะ
อืม
เวลาเราต้องทำให้มันแห้งอะไรเงี้ยมัน
ค่ะ
ถูกครับนั่นแหละ
ผมก็ถามว่าเฮ้ยเราต้องเป่าไม่ได้
เพราะว่าที่เครื่องจะต้องใช้เครื่องปั๊ม
ครับใช่ครับ
แล้วก็ดูดขึ้นข้างบนหมดเลยเพราะว่าอาคารเราสูง
ครับผมครับ
มีเจ็ดชั้นมีแปดชั้นนะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นสี่ชั้น
อ๋อนี่ถ้าถ้าน้ำประปา
อืม
ไม่ได้ก็จะโอเค
ครับ
อืม
แต่ไฟไฟฟ้านี่
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการ
ครับ
ค่ะท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีค่ะของกระทรวงทรัพย์ค่ะท่านนันทชาติ
ขอบคุณมากนะคะ ที่ท่านใช้ความเมตตาช่วยเหลือ เข้าไป
ยินดีครับยินดีเพราะว่าเราคณะรัฐมนตรีสุชาตินะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรนะครับท่านก็มีความห่วงใยตั้งแต่วันแรกๆแล้วครับส่งกำลังมาช่วยเหลือพวกผู้ประสบภัยครับเราช่วยได้ประมาณหกร้อยกว่าเคส แล้วก็คนประมาณสามพันห้า ครับช่วยใหม่แล้วก็ผู้ป่วยที่ใช้เฮลิคอปเตอร์เลยครับเออเราเป็นฮอเล็กครับ เราช่วยเราก็เลยได้ช่วยผู้ป่วยประมาณเอ่อเกือบเจ็ดสิบรายแล้วก็เด็กเนี่ยประมาณยี่สิบสี่ราย เป็นเด็กที่ คือเคสหนักทั้งนั้นเลยครับที่นำไปเพราะถ้าลงเรือนี่ไม่ได้แน่นอนนะครับก็ได้ได้ตรงนี้ไปก็ หลังจากนั้นมาท่านก็บอกพอเราน้ำแห้งท่านบอกผมช่วยฟื้นฟูฟื้นฟู ผมมาตั้งแต่วันที่น้ำท่วมครับเป็นเป็นมายังไม่ได้กลับเลย บอกว่าให้ดูแลชาวใหญ่ที่ดี ท่านท่านบอกตามนโยบายท่านท่านนายกเลยครับเราจะไม่ทิ้งกัน ไม่ทิ้งจริงครับพวกผมก็อยู่กันอย่างนี้ครับ
อืม
จะใครจะทำดราม่าใครจะว่าอะไรผมพวกผมก็ไม่ว่าครับผมก็ตั้งใจทำงานทุกคนทุกอย่างเหนื่อยทุกคนที่อยู่กันมานี่เป็นอาทิตย์แล้วครับ เป็นอาทิตย์แล้วครับ
ค่ะ ก็โรงเรียนเราก็
ค่ะก็เหมือนอย่างที่ท่านว่านะคะว่าท่านก็พยายามช่วยเหลือทุกคนแต่ในช่วงสถานการณ์เร่งด่วนอย่างนี้ก็
ครับ
ลำดับความสำคัญก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะว่า ท่านก็คงพิจารณาอย่างดีที่สุดแล้วว่าอันไหนที่ควรช่วยก่อน
ครับ
อันไหนที่เป็นลำดับถัดไปนะคะก็โรงเรียนมันเกิดในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์พอดีค่ะก็ก็คิดว่าในผลกระทบถ้าก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเกิดช่วงตอนที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่ นะคะแล้วก็น้ำมาในช่วงนั้นจะทำอย่างไรก็เป็นความโชคดีในความโชคร้ายถึงแม้จะน้อยนิดมันก็เป็นกำลังใจให้กับ
ใช่ อย่างน้อยก็จะเป็นจากความโชคดีของเรา
ค่ะ
ก็ ผมมีความตั้งใจให้บางทีผมนี่คุยกันอยู่เป็น กบชื่อเล่นชื่อกบพี่กบ ทำไงก็ได้ให้โรงเรียนเปิดเร็วสุด ผมบอกงั้นผมก็จะโรงเรียนวัดโรงเรียนใหญ่ๆทั้งหมดที่ผมจะทำให้ได้ ให้เปิดได้เลยผมบอกว่าผมเนี่ยใหญ่ตั้งใจว่าวันที่เด็กนักเรียนเนี่ย มาเปิดเทอมเปิดเรียนเนี่ยครับธงชาติผมจะไปยืนธงชาติด้วยผมว่าเด็กร้องไห้แน่เลย
นี่ก็ยังคุยอยู่กับศิษย์เก่านะคะน้องแยมว่า
อืม แย่
คือจะมองในอีกมิติหนึ่งในท่ามกลางท่ามกลางความ เสียใจความเครียดแล้วก็สิ่งต่างๆที่มันเป็นช่วงร้ายๆถ้าเมื่อไหร่เด็กๆแล้วก็คุณครูได้มาอยู่ร่วมกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้มีเรื่องเล่าสู่กันฟังมันก็ระบายความเครียดที่อยู่ภายในออกมาแต่ถ้าเมื่อไหร่เด็กอยู่กับบ้านครอบครัวพ่อแม่ที่ได้รับเรื่องร้ายๆนะคะมันไม่รู้จะพูดคุยอะไรกันก็มีแต่การเครียดสะสมสะสมไปเรื่อยๆ
อืม อืม ๆ อืม
นะคะที่เป็นสิ่งที่อยากที่จะให้โรงเรียนกลับมาเปิดโดยเร็วที่สุดค่ะ
ครับเดี๋ยว
ถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมจะรีบทำให้เร็วที่สุดวันนี้ผมตั้งใจว่าจะทำให้เสร็จให้ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าวันนี้ไม่เสร็จก็พยายามพรุ่งนี้ครับว่าจะพยายามจะ
อืม
ทำให้ได้ได้พร้อมที่สุดนะครับที่เหลือก็อาจจะเป็นหน้าที่ของโรงเรียนบ้างในเรื่องของโต๊ะเก้าอี้เช็คบ้างนิดหน่อยแต่ผมก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างมาพร้อมผมมีรถรถน้ำ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
รถอะไรผมสั่งรถน้ำนี่มามากี่คันนะวันนี้ที่
อ่ารถน้ำวันนี้ห้าห้าคัน
ที่นี่ค่าสั่ง คือเรียกว่าถ้าคันนี้หมดก็ไปเติมอีกคันต้องอยู่
ค่ะ
standby แล้วก็มีกำลังพลมาหมดร้อยสี่สิบห้าคน ว่าก็ออกทั้งคนนะ
ก็ขอบคุณแทนพี่น้องชาวหาดใหญ่ด้วย นะคะที่ที่ได้รับความเมตตาจากท่านแล้วก็ทุกๆหน่วยงานที่ นี้ซึ่งเราก็เห็นซึ่งเราก็ช่วยกันนะคะทั้งกำลังใจแล้วก็กำลังแรง นะคะที่ระดมกันมาเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนค่ะก็ขอบพระคุณผ่าน
ค่ะ
ทางช่องนี้ไปด้วยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ให้โรงเรียนเปิดได้เด็กจะได้มีที่มา
ท่านเอกท่านเอกท่านก็บอกตรงนี้เลยบอกว่าพี่กบมาดูหน่อยตรงนี้เอาให้ได้
ลดความเครียด
นะอย่างน้อยเด็กได้เปิดเทอมมาอย่างน้อย เด็กจะได้มาโรงเรียนเดี๋ยวคุณครูก็ดูดิครับเดี๋ยวเวลาท่านผอไปดูเด็กมาโรงเรียนเนี่ยร้องไห้กันละมุน
อืม ค่ะ เราจะได้มีช่วยกัน
ไม่เป็นไรค่ะ
ช่วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะสิ่ง
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ต่างๆอะไรจะได้คลี่คลาย
ค่ะจริงเราก็ไป ไปทุกโรงเรียนนะคะ ไปหลาย
ค่ะ
ไปมาหลายโรงเรียนแล้วด้วยใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ
ไป
เรา
มัสยิดก็ไปครับ
มัสยิด วัด
คือคือมัสยิดเนี่ยก็เป็นที่รวมของของคนมุสลิมคนอิสลาม
ค่ะ
อืม
ก็ละหมาดวันละห้ารอบ
ค่ะ
อืม
มันไม่มีที่ละหมาดมันก็ก็เหมือนเหมือนเหมือนพระไม่ได้สวดอ่ะ
วัด
ผมก็ไปทำความสะอาดที่มัสยิดที่เลย แล้วก็เหมือนว่าเอ่อตัวอิหมัมเขาอะพวกพวกพวกศาสนาเขาก็มา
อืม
ค่ะ
ดูอาให้ผมดูอาก็คือให้พร
ให้พร
ให้เพื่อผมแหละผมก็
ค่ะ
แล้วเขาก็ร้องไห้ไปครับ
อืม ค่ะ
นี่คือคน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับวัดจะทำให้ครับ
พี่น้องกัน
พระก็ขึ้นไป ทำกิจของสงฆ์ได้แล้วก็ชาวบ้านมาทำบุญได้ วัดขึ้นไปพระพระของนับพระของ
อืม
สงสารมากเลยจะพูดยังไง
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วย ตอนนี้ก็ต้องไปกันทุกโรงเรียน ทุกวัด เอ่อ ทุกสถานศึกษานะคะ ก็ไม่ได้ว่าแบ่งว่าเป็นโรงเรียนไหนโรงไหน ตอนนี้ก็ต้องระดมกำลังช่วยกันทุกวัดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ต้องมี